สวัสดีค่ะ ทริปนี้ไปเที่ยวฮอกไกโดกันค่ะ มาช่วง golden week ของญี่ปุ่นซะด้วย ลุ้นว่าคนจะมหาศาลแค่ไหน แต่ว่าข้อดีก็คือเป็น timing ที่อาจจะได้เจอกับซากุระที่ฮอกไกโดได้ค่ะ เรามาถึง Sapporo ในช่วงสายๆ ฝากกระเป๋าเสร็จก็รีบไปตลาดปลา Nijo Market ก่อนเลย ที่นี่ก็จะมีอาหารทะเลสดๆ คุณภาพพรีเมียม มีทั้งร้านที่ขายแบบเอาไปเป็นวัตถุดิบในการทำอาหาร ก็คือเขาจะไม่ได้ประกอบอาหารให้แล้วก็มีแบบที่เป็นร้านอาหารเลยก็มี เราเลือกกินที่ร้าน Donbe เราไปถึงตอน สิบเอ็ด โมง มีคิวพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็รอไม่ได้นานประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็ได้เข้าร้านแล้ว เมนูและราคาก็จะประมาณนี้ค่ะ เปิดมื้อแรกใน Sapporo ด้วย seafood bowl มันช่างฟินเหลือเกิน ปลาหมึกหั่นเส้นๆ อันนี้อร่อยมาก ปกตินะไฟจะไม่ค่อยชอบเคี้ยวปลาหมึกเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้นุ่มมาก อยากจะกินอีก เซตที่เราสั่งเขาก็จะให้เลือกว่าจะเอาเป็นขาปูหรือว่าอูนิ เราก็เลือกเป็นอูนิกันค่ะ อื้อหือ คำเดียวมันจะไปพออะไร จากนั้นก็เดินไป Sapporo ทาวเวอร์ แลนด์มาร์คสำคัญของ Sapporo จุดจำหน่ายตั๋วจะอยู่ที่ชั้น สาม นะคะ ขึ้นลิฟต์ไปได้เลย ราคาตั๋วคนละ หนึ่งพัน เยน ตรงหน้าลิฟต์จะมีบริการถ่ายรูปกับฉากด้วย ก็เลยถ่ายซะหน่อยจะได้มีรูปคู่ รูปออกมาวินเทจมาก ซื้อแบบราคา หนึ่งพันสองร้อย เยน ก็จะได้รูป hard copy ไซส์ใหญ่หนึ่งแผ่นกับไฟล์มาค่ะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นบนสุดเลย เห็นมีคนเดินขึ้นด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเดินขึ้นเนี่ยค่าตั๋วจะถูกกว่าหรือเปล่า แต่ว่ามันสูง เก้าสิบ กว่าเมตรเลยนะ เทียบเป็นตึกก็น่าจะสัก สามสิบ ชั้นได้
เราต้องถ่ายฝั่งไหนถึงจะเห็นวิวแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาถึงด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิว เห็นวิวเมือง Sapporo แบบกว้างๆเลย
อ้าวห้ามถ่ายรูปเหรอ อ๋อห้ามใช้พวกบันไดไตรพอดนู่นนั่นนี่
วันนี้ฟ้าเปิด เห็นไกลไปถึงภูเขาที่ล้อม Sapporo ไว้เลย แต่ก็น่าเสียดายที่ตอนนั้น Sapporo ซากุระยังไม่บานเลย มุม iconic ตรงนี้ก็เลยดูแห้งแล้งไปนิดนึง ลงมาจาก tower ก็จะเป็น Odori park ค่ะ เขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจในสวนนี้กัน
มีที่ราบ เราไม่กลัวคนเลยอะ
จากนั้นก็ไปสวนสัตว์ Maruyama Zoo ตั้งใจใฝ่ฝันมาเลยว่าจะมาดูตูดน้องหมีขาวแบบนี้ให้ได้ ราคาตั๋วเข้าสวนสัตว์คนละ แปดร้อย เยนเท่านั้น จ่ายบัตรก็ได้ค่ะ
ป่ะไปดูตูดหมี
ไปไปดูตุ่นหมีกันก่อนเลย
ตูดหมีอยู่นู่น ตูดหมีอยู่ไกลไกล
Maruyama Zoo เป็นสวนสัตว์ที่มีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือเขาจะสร้างบรรยากาศให้มันคล้ายคลึงกับธรรมชาติของสัตว์ชนิดนั้นมากที่สุด สัตว์แต่ละชนิดก็จะมีบริเวณ มีอาณาจักรเป็นของตัวเอง อย่างโซนนี้เป็นของช้างเอเชีย น้องก็คือจะมีลานดิน มีสระน้ำเป็นของตัวเอง ตรงนี้เป็นโซนหมาจิ้งจอก พื้นที่กว้างขวางมาก แต่ว่าน้องอ่ะใช้พื้นที่แค่นอนเท่านั้นค่ะ เงยหัวขึ้นมามองๆแล้วก็นอนต่อ น้องหมี brown bear นี่ดูจะใช้พื้นที่คุ้มสุดเลย เดินไปเดินมาทั่วอาณาจักรเลย เดินมาจ้าเอ๋ตรงกระจกนี่ด้วย
คุณหญิงว่าท่านั่งเนี่ยหืม
ไฮโซ
ไปดูไฮไลท์ของที่นี่กันค่ะ น้องหมีขาว ดาวเด่นของสวนสัตว์มารุยามะ
น้องพยักพเยิดให้อ่ะ
เดินแล้ว
น้องพยักพเยิดเรียกแล้วก็เข้าไปหาน้องกันค่ะ แต่ว่ารออยู่นานน้องก็ไม่ลงน้ำเลย เรางี้จะได้ดูตูดน้องจากอุโมงค์น้ำได้ไงก่อน อ่ะ งั้นไปดูแมวน้ำก่อนละกันค่ะ นี่ไม่ใช่ภาพนิ่ง หรือว่านี่คือแมวน้ำสายลับ
มีว่ายน้ำโชว์ด้วยเออโชว์หน่อยเออมี
เออ เอ
ไม่รู้ไหม
อมาหาว่าฉันเป็นแมวน้ำสายลับเหรอ น
ไม่รู้
ี่
อ่ะ กลับไปดูน้องหมีขาวอีกทีนึง รอจนฝนตกก็ไม่ยอมลงน้ำเลยค่ะ ส่วนเจ้าแมวน้ำก็คือโชว์ไม่หยุด กลัวไม่คุ้มค่าปลาตะกี้ อ่ะ สรุปแล้วก็แห้วจากตูดน้องหมีไปนะคะ ถัดจากมารุยาม่าซูก็จะเป็นมารุยาม่าพาร์คค่ะ สามารถเดินไปได้เลย ที่นี่ก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่ มีอาหารแบบสตรีทฟู้ดขายอยู่หลากหลาย มีศาลเจ้าไคตากุอยู่กลางสวนเลย แล้วก็ยังมีโซนต้นซากุระอยู่ด้วยค่ะ ก็จะมีต้นซากุระอยู่หลากหลายสายพันธุ์ปนๆกัน ซึ่งมันก็จะไม่ได้บานพร้อมกัน ก็เลยจะมีทั้งต้นที่บานเยอะแล้ว แล้วก็ต้นที่เพิ่งบานได้นิดเดียวอยู่ปนๆกันไปค่ะ มื้อเย็นวันแรกกลับมากินที่แถวแถวสวนโอโดริ เป็นข้าวหน้าหมูย่างที่อร่อยเกินคาดไปมาก ก็แค่หมูย่างทำไมมันอร่อยเวอร์ หมูไม่ได้ถึงกับนุ่มมาก แต่ว่าเขาย่างมาแบบเคลือบซอสฉ่ำๆ ซอสเนี่ยจะรสชาติคล้ายๆซอสหวานที่ใส่กับข้าวหน้าปลาไหล จานนี้คือทำหน้าที่ปิดจบวันแรกได้ดีเยี่ยมไปเลยค่ะ วันที่สองของทริป เช็คเอาท์โรงแรมแต่เช้า แล้วก็ไปรับรถเช่าค่ะ รอบนี้เราเช่ารถกับนิสสันเรนท์อะคา จองเป็นนิสสันโนตไว้ แต่ว่าไปถึงเนี่ยได้อัปเกรดเป็นนิสสัน เอ็กซ์เทรลค่ะ ช็อกกันไป ไม่เคยขับรถคันใหญ่ๆมาก่อน เกรงตั้งแต่ขับออกจากอาคารจอดรถเลยค่ะ กลัวจะไปขูดมากจุดหมายแรกวันนี้ก็คือ หมู่บ้านออนเซ็นโจซังเค เป็นหมู่บ้านออนเซ็นเล็กๆ อยู่ไม่ไกลจาก Sapporo ขับไป ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ตอนเราไปเขามีเทศกาลเคริวโคอิโนบิริพอดี เป็นการประดับธงปลาคาร์ฟสีสันสดใสหลายร้อยตัว เหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่บนท้องฟ้าเลยค่ะ โจซังเคมีมาสคอตเป็นกัปปะค่ะ เราก็จะได้เห็นรูปปั้นกัปปะอยู่ตามที่ต่างๆในโจซังเคเต็มไปหมด ใกล้ๆกันก็จะมีสวนโจซังเค Nature Park ในสวนก็จะมีบ่อน้ำร้อนสำหรับแช่เท้า แล้วก็บ่อสำหรับทำไข่ออนเซ็นด้วย ไฮไลท์ของโจซังเคที่คนมักจะไปกันก็คือสะพานฟุตามิ เป็นสะพานแขวนสีแดง สร้างข้ามแม่น้ำโทโยฮิระถ้าซากุระบานตรงเนี้ยก็คงจะสวยมากๆแน่ๆ แต่ว่าตอนที่เราไปก็คือกิ่งไม้ค่ะ
ไม่มีน้ำอะ มีเหรียญหนึ่งต่างหาก
จากนั้นก็เดินไปศาลเจ้าโจซังเค ศาลเจ้าโจซังเคเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อายุร้อยกว่าปี แล้วก็เจอแก๊งธงปลาคาร์ฟอีกแล้วค่ะ แต่จุดมุ่งหมายในการมาโจซังเคของเราก็คือการไปแช่ออนเซ็นค่ะ เราไปแช่ที่โฮเฮเคียวฮอตสปริง ขับออกจากตัวหมู่บ้านมาเล็กน้อย สามารถนั่งรถบัสมาจากตัว Sapporo เลยก็ได้นะคะ จะมีสายรถบัสที่มาถึงที่ตัวออนเซ็นเลย ที่นี่เป็นออนเซ็นอย่างเดียวนะคะ จะไม่ได้มีที่พักเขาก็จะมีทั้งบ่อ indoor แล้วก็ open air สามารถแช่ไปชมวิวไปสบายสุดๆ น้ำในบ่อออนเซ็นมาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แร่ธาตุเจ้มจนสุดๆ ดูจากร่องรอยตะกอนแร่ธาตุบนพื้นได้เลย ค่าเข้าออนเซ็นคนละ หนึ่งพันสามร้อย เยนค่ะ ที่นี่ยังมีร้านอาหารอินเดียอยู่ในนี้ด้วยค่ะ คนต่อคิวยาวมาก ทางเราก็ขอยอมแพ้ รีบขับรถไป Lake Toya ที่เมืองโทยาโกะต่อ อยู่ห่างออกไป หกสิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะเส้นทางนี้จะขับขึ้นเขาด้วย บนเขาเนี่ยหิมะยังละลายไม่หมดเลย ก็เลยยังได้เห็นหิมะในปลายเดือนเมษาแบบนี้ด้วยค่ะ
จอดนะแล้วก็ลงไป
ลงไปเล่นหิมะ
<laughs> ลงไปเล่นหิมะซะหน่อย
แถมระหว่างทางก็ยังได้เจอกับภูเขาโยเทด้วยแล้วก็มีภูเขาลูกนี้ที่ทำให้สับสนกับภูเขาโยเทนิดนึง ซึ่งน้องเขาคือใครนะ
อ๋ออยู่ที่ตรงนี้ตั้งห้า
เรามาถึง Lake Toya ประมาณเกือบๆบ่ายโมง แวะถ่ายรูปที่สวนยูกิมิโดะพาร์คสักหน่อย มื้อกลางวันแบบ late ๆวันนี้เรากินที่ The Toya Cafe เป็นแกงกะหรี่สไตล์ฮอกไกโด น้ำเขาจะไม่ได้ข้นๆเหมือนแกงกะหรี่ญี่ปุ่นโดยทั่วไป จะค่อนข้างใสๆ แล้วก็จะรสชาติเผ็ดค่ะจากนั้นก็ไปไฮไลท์ของ Lake Toya กันค่ะ นั่นก็คือการนั่งเรือเฟอร์รี่ชมวิวทะเลสาบ แล้วก็ข้ามไปยังเกาะนาคาจิมะที่อยู่กลางทะเลสาบค่ะ สามารถซื้อตั๋วได้ที่ท่าเรือได้เลย ราคาไปกลับคนละ หนึ่งพันหกร้อย เยน เรือจะออกทุกๆ สามสิบ นาทีค่ะ ภายในเรือลักษณะจะคล้ายๆร้านอาหาร มีคาเฟ่เล็กๆ ขายอาหารง่ายๆอยู่ภายในเรือ ขึ้นไปที่ชั้นสามก็จะเป็นดาดฟ้า มายืนชมวิวชมนกบนนี้ได้เลยค่ะ วิวทะเลสาบโทยะก็จะเห็นภูเขาโยเทด้วยค่ะ แต่ว่าคุณโยเทซังนี่เขาก็ขี้อายไม่แพ้ฟูจิซังเลย หลบอยู่ในเมฆซะเกือบมิด แล้วเราก็เล่นกับนกจนลืมดูวิวไปเลยค่ะ รู้ตัวอีกทีก็มาถึงเกาะนาคาจิมะแล้ว สามารถลงไปเดินเล่นที่เกาะได้ แล้วก็รอขึ้นเรือรอบถัดไปอีก สามสิบ นาทีค่ะ คืนนี้เราพักที่โทยาโกะมันเซคาคุ Hotel Lakeside Terrace มีรีวิวแยกไว้อีกคลิปที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็ไปแช่ออนเซ็นให้สบายตัว แล้วมากินบุฟเฟ่ดินเนอร์กันค่ะ ตักปลาดิบกินให้จุใจไปเลย เช้าวันที่สามตื่นมาแบบกรี๊ดมาก ฟ้าใสสุดๆ โยเทซังก็ออกมาทักทายแบบเต็มๆ สวยสุดๆ
อุ๊ยเคาะด้วย
เอาอาหารมา
เอาอาหารมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ก็เลยเอาขนมที่มีอยู่ลองยื่นไปให้ดูค่ะ
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันอยากกินเพราะเหมือนมันเล็งๆแล้วมันก็ไปอ่ะ
ไม่มันมันมันเละไม่มันเล็งๆมันคือมันมันควบคุมมันแบบทรงตัวไม่ได้ไง
มุมมุมไม่มา มุมไม่ได้ ไปวนมาใหม่ก่อน
แต่ต้อง landing ใหม่
มุมไม่ได้ ไม่ใช่ที่มันอยากกินหรือเปล่า
เมื่อกี้มันกินมาแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยมันดูแบบโฉบๆมาแล้วก็แบบ จากไปอ่ะ
อาหารเช้าก็เป็นบุฟเฟ่ต์เช่นกันค่ะ เช็คเอาท์โรงแรมเสร็จก็มาเดินเล่นริมทะเลสาบ ชมวิวสวยๆอีกสักหน่อย ก่อนจะเดินทางไปที่ฮาโกดาเตะกัน ติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ